ด้วยคอนเซปต์ของร้าน Tree Box เนี่ยเราอยากให้มันมีความเป็นตู้คอนเทนเนอร์นะครับคงคอนเซปต์เดิมไว้แล้วก็เราก็อยากให้มันดูแบบดุๆหน่อยเพราะว่าเรามีร้าน Think Cafe ที่ออกหวานๆแนวผู้หญิงแล้วเราก็เลยทำเป็นร้าน Tree Box ซึ่งมีคอนเซปต์เป็นสีดำนะครับเราใช้คอนเซปต์ที่เรียกว่า Industrial Loft ความเป็นมาของเราเนี่ยเรามีความต้องการที่จะทำร้านให้มันดูแปลกนะครับแปลกในที่นี้เนี่ยหมายถึงว่าเราอยากจะให้ดูโครงสร้างด้วยดูโครงสร้างหน้าตาของร้านเนี่ยให้มันดูแบบ อาจจะ มีที่อื่นบ้างแต่ว่าเราก็อยากให้มันมีคอนเซปต์ที่เป็นตู้คอนเทนเนอร์เพราะเราชอบตู้คอนเทนเนอร์อยู่ว่ามันสามารถที่จะเอามาเป็นร้านเอามาเล่นเอามาทำนู่นทำนี่ได้หลายอย่างนะครับเราก็เลยใช้ตู้คอนเทนเนอร์มาทำทั้งหมด นะครับ ด้วยความที่เป็นอาหารอิตาเลียนเนี่ย ลูกเล่นมันจะค่อนข้างเยอะนะครับแล้วมันจะดูมีสีสัน เพราะว่าอาหารอิตาเลียนเนี่ยมันมีหลากหลายแนวนะครับซึ่งเราพอเราเอามาผสมกับอาหารไทยเนี่ยมันทำให้รสชาติที่ได้เนี่ยมันออกมาถูกปากคนไทยด้วยนะครับแล้วก็เรามีตัวที่เป็นตัวแนะนำของร้านเนี่ยเราจะเป็นตัวสเต็กสันในหมูดำ นะครับแล้วก็ตัวสปาเกตตี้เนี่ยเราจะมีสปาเกตตี้เบคอนนะครับที่เป็นตัวแนะนำของทางร้านก็จะรสชาติจะออกเผ็ดนิดนึงจะถูกปากคนไทยนะครับแล้วก็ตัวสลัดเราจะมีสลัดสเต็กทูน่านะครับตัวนี้ก็จะ grill ที่ขอบของเนื้อปลานะครับเวลาทานเนี่ยมันก็จะมีทั้งความดิบทั้งความสุกอยู่ด้วยกันมันก็จะออกมารสชาติจะกลมกล่อมหน่อยนะครับแล้วก็ตัวเครื่องดื่มเนี่ยจะเป็น มะนาวชามะนาวนะครับสีสันก็จะค่อนข้างที่จะแบบแปลกตานิดนึงรสชาติก็อร่อย ครับผม ถ้าเกิดว่าใครชอบบรรยากาศที่แปลกๆหน่อยนะครับอยากลองมานั่งในตู้คอนเทนเนอร์อาจจะมีที่อื่นบ้างแต่ว่าก็ของเราก็คือเราผ่านความคิดมาเยอะเราอยากให้คนที่เข้ามาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมานั่งในตู้แล้วมันแบบมันไม่เหมือนใครนะมันรู้สึกแบบไม่ได้อึดอัดมากไม่ได้แบบ อยู่ในตู้คอนเทนเนอร์แต่ว่ามีบรรยากาศของความเป็นร้านความเป็นบ้านความอบอุ่นทุกอย่างคือเราอยากสื่อสารตรงนี้ออกมาครับผม ก็ลองแวะมาดูกัน เปิดปิดก็ถ้าเกิดว่าโครงการเนี่ยเปิด 10 โมงเช้านะครับปิดก็เที่ยงคืนแล้วก็เปิดตั้งแต่วันอังคารถึงวันอาทิตย์ปิดวันจันทร์ครับผมก็ร้านตั้งอยู่บนถนนราชพฤกษ์นะครับอยู่ เส้นที่จะมุ่งหน้าไปทางเพชรเกษมนะครับ ก็ถ้าจากเส้นบรมมาเนี่ยไม่เกิน 5 นาทีก็ถึงแล้ว อยู่ซ้ายมือมีตู้คอนเทนเนอร์สีเขียวๆตั้งอยู่ข้างหน้าเลยนะครับ จะมีป้ายเขียนว่า The Box โครงการ The Box นะครับ อยู่ตรงราชพฤกษ์ครับผม